สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบบ่ายวันนี้ ตัดเกรดแข้งจิ้งจอกหลังเกมพ่ายเรือใบสีฟ้า0-1 คะแนนของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้จากเกมที่พวกเขาแพ้เกมเหย้านัดแรกของฤดูกาลจากประตูโทในครึ่งแรกของแบร์นาร์โดซิลวาทำให้เกมจบลงด้วยชัยชนะของทีมเรือใบสีฟ้าที่ King Power Stadium ในเกมนี้เลสเตอร์ซิตี้มีโอกาสทองที่จะได้ประตูทั้งฮาวิบานที่หม่งไปชนคานและเอเดโมนาลุกแมนกองหน้าตัวสำรองหลุดเข้าไปยิงติดเซฟของเอดิซอนโมราเรส และนี่คือคะแนนของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ในเกมนี้ แคปเปอร์ชไมเคิลในครึ่งแรกทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเขาเซฟช่วยทีมได้หลายครั้งแสดงให้เห็นถึงปฏิกิริยาที่รวดเร็วของแคสเปอร์และตำแหน่งการยืนที่ดีของเขาส่วนในช่วงครึ่งหลังการออกบอลด้วยเท้าของเขาไม่ค่อยดีและทำให้ทีมเกือบโดนลงโทษนัดนี้ถือว่าทำได้ดีได้ไป7คะแนน ทิโมธีคาสซานมีความแข็งแกร่งมากขึ้นหลังกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติเบลเยียมทำให้แจ็คกริดนั้นไม่สามารถกดดันเขาได้อย่างที่เคยทำนี่คือข้อดีสำหรับคาสซานแต่เขายังขาดการเติมเกมรุกเหมือนกับริคาโดที่ทำได้ในฤดูกาลนี้นัดนี้ได้ไป6คะแนน ชักล่าซูยุนชูโชคดีที่สัปดาห์นี้ไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเขาแพ้ในการปะทะง่ายเกินไปในบางครั้งและถูกดึงให้หลุดออกจากตำแหน่งแต่โดยรวมแล้วซูยุนชูทำหน้าที่ของเขาในเกมรับได้ดีและเอาชนะจากการเล่นลูกกลางอากาศเขาเข้าเบียดแย่งได้อย่างยอดเยี่ยมกับเฟรนตอเรสและโชคร้ายที่เสียประตูจากการบล็อกลูกยิงแล้วยังไปเข้าทางแบร์นาร์โดซิลวาซัดเข้าไปนัดนี้ได้ไป6คะแนนสำหรับโซยุนชู ยันนิกเวสการ์ดเปิดตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยดาวเตะชาวเดนมาร์กมีการจ่ายบอลไม่ว่าจะเป็นบอลสั้นให้กับติโรมันหรือครอสบอลข้ามไปยังคาสตานถือว่าทำได้ดีมากในขณะที่การยืนตำแหน่งการป้องกันของเขานั้นยอดเยี่ยมเนื่องจากเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการเคลียร์บอลและทุ่มเทด้วยการบล็อกลูกยิงของคู่แข่งนัดนี้ทำหน้าที่ผู้นำในแนวรับได้อย่างสมบูรณ์แบบได้ไปที่8คะแนน ไรอันเบอร์ทานช่วยเกมรับในช่วงครึ่งแรกได้ดีจากจังหวะการเข้าสกัด 2-3 ครั้งแต่มีความผิดพลาด2ครั้งที่หลุดจากตำแหน่งไปที่กลางประตูและปล่อยให้กาเบรียลเจซุสยืนโล่งๆที่เสา2โชคดีที่ทีมไม่เสียประตูนัดนี้เบอร์ทานไม่สามารถสอดประสานเกมรุกกับฮาวิบานจากที่เคยทำได้ในช่วงปรีซีซั่นนัดนี้ได้ไป6คะแนนสำหรับการลงสนามนัดแรกในพรีเมียร์ลีกให้กับเลสเตอร์ วิทเฟดเอดีดีจ่ายบอลผิดพลาด 2-3 ครั้งก่อนที่จะพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วในการเอาชนะคู่ต่อสู้แย่งบอลกลับคืนมาได้เป็นอย่างดีจากประตูล้ำหน้าของวาดี้แต่ไม่สามารถครองเกมในแดนกลางให้กับทีมอย่างที่เขาเคยทำได้นัดนี้ได้ไป6คะแนน ยูริติโรมันเป็นคนที่เลสเตอร์ซิตี้ต้องพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวของติโรมันเพื่อการแก้ไขการเพรสซิ่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้และการจ่ายบอลของเขาในบางครั้งทำให้ทีมได้เปรียบเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้ดีแต่จากการเหนื่อยล้าในครึ่งหลังทำให้การส่งบอลของเขาเกิดข้อผิดพลาดบ่อยขึ้นจนเกิดทำให้ทีมเสียประตูนัดนี้ถือว่าทำได้ไม่ดีนักสำหรับติโรมันได้ไป5คะแนน มาร์คอัลไบตันสร้างจังหวะจ่ายบอลให้กับติโรมันและทีมในครึ่งแรกได้ดีแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่ได้เข้าขากับวาร์ดี้เช่นเคยแต่ไม่สามารถสร้างจังหวะหรือความกดดันที่จะสร้างปัญหาให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้จริงๆนัดนี้ได้ไป5คะแนน เจมส์แมดดิสันเขาโชว์บอลและเลี้ยงบอลได้ดีแต่ดึงบอลไว้กับตัวเองนานเกินไปทำให้การเรียกเก็บตัวกลับของทีมช้าลงและหายไปในช่วงครึ่งหลังมีเสียงโห่จากแฟนบอลเมื่อเขาเดินออกมาจากสนามนัดนี้แย่เช่นเคยได้ไป5คะแนน ฮาวิบานหาจังหวะการทำประตูที่เสาสองให้กับทีมเมื่อเลสเตอร์ซิตี้โจมตีทางด้านขวาและเกือบได้ประตูถึง2ครั้งแต่บอลแฉลบคานออกหลังไปฟอร์มการเล่นของเขาเมื่อวานนี้ช่วยทีมไม่ได้จริงๆเนื่องจากต้องเจอกับความเร็วของคายวอลเกอร์นัดนี้ยังไม่ดีขึ้นได้ไป5คะแนน เจมี่วาร์ดี้ครองบอลได้ดีในช่วงเริ่มเกมจากนั้นก็วิ่งหาช่องไปทางด้านขวาได้ดีและเรียกฟาวล์จากราป็อกได้เป็นบางครั้งเปิดบอลให้กับฮาวิบานมีโอกาสทำประตูได้ถึง2ครั้งแต่บทบาทเริ่มน้อยลงเมื่อเกมเล่นไปเรื่อยๆและยังไม่มีส่วนร่วมมากพอนัดนี้วาร์ดี้ได้ไป6คะแนน ตัวสำรองจอห์นนี่อีแวนหลังจากลงสนามมาก็มีการบล็อกที่สำคัญให้กับทีมได้ทันทีแม้จะยังไม่เข้าที่เข้าทางแต่ก็ไม่ได้ทำผิดพลาดใดๆในเกมนี้นัดนี้ได้ไป6คะแนนสำหรับการกลับมาลงสนามเป็นครั้งแรกของอีแวนหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บ เคเนชิ อิเฮนาโชสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ทันทีหลังถูกเปลี่ยนตัวลงมาแสดงความแข็งแกร่งครอบครองบอลบริเวณเขตโทษและสร้างโอกาสครั้งสำคัญให้กับลุคแมนจากฟอร์มการเล่นในนัดนี้อาจทำให้โรเจอร์ต้องพิจารณาตัวเขามากขึ้นนัดนี้ทำได้ดีได้ไป7คะแนนสำหรับมหาเทพของเราอเดโมราลุคแมนเป็นการเปิดตัวที่ดูวูบวาบลุคแมนขยันวิ่งช่วยทีมเพื่อที่จะเรียกบอลจากเพื่อนร่วมทีมและแสดงให้เห็นถึงคุณภาพในตัวของเขาหากจังหวะหลุดเดี่ยวของลุคแมนสามารถควบคุมบอลได้ดีเขาอาจจะทำประตูได้จากการเปิดตัวนัดแรกแต่ก็เพราะความเร็วของเอดิสันที่อ่านเกมออกมาบล็อกลูกยิงของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมนัดนี้ทำได้ดีได้ไป7คะแนนสำหรับการลงสนามนัดแรกของเขาให้กับเลสเตอร์ซิตี้ นี่ก็เป็นการตัดเกรดนักเตะเลสเตอร์ซิตี้หลังจากการเปิดบ้านพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอย่างหวุดหวิด0-1 แต่ก็ยังมีข่าวดีที่ตัวหลักของทีมหลายคนหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาลงสนามกันได้แล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบบ่ายสวัสดีครับ